สวัสดีครับ วันนี้เราจะพาทุกคนมารู้จักกับโรคเอดส์และวิธีป้องกันการติดเชื้อ เอช ไอ วี อย่างถูกต้องและปลอดภัย หากทุกท่านพร้อมแล้ว เราไปรับชมและรับฟังพร้อมกันเลยครับ โรคเอดส์ คือ กลุ่มอาการภูมิคุ้มกันบกพร่องที่เกิดจากการติดเชื้อไวรัส เอช ไอ วี ซึ่งไวรัสนี้จะค่อยๆทำลายเซลล์เม็ดเลือดขาวที่ทำหน้าที่ป้องกันเชื้อโรค ทำให้ร่างกายอ่อนแอ และไม่สามารถต่อสู้กับโรคหรือการติดเชื้อต่างๆได้ตามปกติ เมื่อภูมิคุ้มกันบกพร่องมาก ผู้ติดเชื้อจะเสี่ยงต่อโรคแทรกซ้อน เช่น วัณโรค ปอดบวม หรือมะเร็งบางชนิด และเข้าสู่ระยะของโรคเอดส์ในที่สุด โดยวิธีการติดเชื้อของเอดส์มีหลายช่องทางได้แก่ หนึ่ง การมีเพศสัมพันธ์โดยไม่ป้องกัน ในการมีเพศสัมพันธ์โดยไม่ใช้ถุงยางอนามัยกับผู้ที่ติดเชื้อ เอช ไอ วี สามารถทำให้ไวรัสเข้าสู่ร่างกายได้ผ่านทางของเหลวในร่างกาย สอง การใช้เข็มฉีดยาร่วมกัน การใช้เข็มฉีดยาหรืออุปกรณ์ที่มีความเจาะผิวหนังร่วมกับผู้ที่ติดเชื้อ เอช ไอ วี ทำให้เชื้อไวรัสแพร่กระจายได้ โดยเฉพาะในกลุ่มผู้ใช้สารเสพติด สาม การถ่ายทอดจากแม่สู่ลูก สี่ การรับเลือดหรือผลิตภัณฑ์เลือดที่มีเชื้อ และ ห้า การสัมผัสเลือดหรือของเหลวร่างกายที่มีเชื้อ วิธีการป้องกันโรคเอดส์ ในการป้องกันนั้น เราจะสามารถทำได้โดยการใช้ถุงยางอนามัยในทุกครั้งที่มีเพศสัมพันธ์ การไม่ใช้เข็มฉีดยาร่วมกัน และการตรวจ เอช ไอ วี อย่างสม่ำเสมอ เพื่อการรักษาและการป้องกันในกรณีที่มีความเสี่ยง นอกจากนี้แล้วในการป้องกันยังมีการกินยาป้องกันก่อนการสัมผัสเชื้ออย่างยาเพร็พ คือการกินยาต้านไวรัสเป็นประจำก่อนมีความเสี่ยง หรือการกินยาก่อนที่จะมีเพศสัมพันธ์กับคนที่มีเชื้อ เอช ไอ วี โดยจะสามารถลดความเสี่ยงในการติดเชื้อได้ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ และเหมาะสำหรับกลุ่มเสี่ยง เช่น คู่รักของผู้ติดเชื้อ หรือผู้ที่มีคู่นอนหลายคน รวมถึงชายที่มีเพศสัมพันธ์กับชาย การกินยาหลังสัมผัสเชื้อ หรือยาเป๊ป คือยาต้านไวรัสที่กินภายใน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงหลังจากที่มีความเสี่ยงแล้ว เช่น มีเพศสัมพันธ์แล้วเกิดถุงยางแตก หรือถูกเข็มตำ จะต้องกินยาต่อเนื่องเป็นเวลา ยี่สิบแปด วัน และใช้ได้ในเฉพาะกรณีฉุกเฉินเท่านั้น การดูแลสุขภาพ การตรวจเลือดเป็นประจำ และการมีเพศสัมพันธ์อย่างปลอดภัย คือหัวใจสำคัญในการป้องกัน ขอให้ทุกท่านรู้เอาไว้ว่า เอดส์ป้องกันได้ถ้าเรามีความรู้และป้องกันอย่างถูกวิธี ขอบคุณที่รับชมและรับฟัง แล้วดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ